โอเคครับ คอนเซปต์ของผลงานนี้ก็คือยอดผู้ติดเชื้อนะครับ โดยผมจะจัดองค์ประกอบในผลงานจะเป็นสองส่วนก็คือส่วนหน้ากับส่วนหลังนะครับ ส่วนหน้าก็คือส่วนตรงนี้จะเป็นส่วนหน้า ซึ่งวัสดุก็คือเศษกระดาษลังในการทำเพื่อทำเป็นฉาก แล้วก็มีหนังยางสีเขียวนะครับ แล้วก็มีไม้จิ้มฟัน ไม้จิ้มฟันจะสื่อถึงสื่อต่างๆ หรือไมค์ของสื่อต่างๆ ที่จะถ่ายทอดความจริงออกไป อันนี้เป็นผู้นำบางคนนะครับ โอเค มาดูส่วนหลัง ส่วนหลังผมจะแบ่งเป็นสามส่วน ทำมาจากเอ่อฝากระปุกปากกา โอเค มาดูจากส่วนแรกก่อน ส่วนแรกจะเป็นสีเขียวก็คือผู้ปกติหรือผู้ป่วยที่หายดีแล้ว จะถูกครอบด้วยแมสอีกชั้นหนึ่งเพื่อสื่อว่าถึงจะหายดีแล้วแต่ก็ต้องปกป้องตัวเองจากโรคด้วย ด้วยการสวมหน้ากากอนามัย ต่อไปจะเป็นสีเหลือง สีเหลืองจะแทนผู้ป่วยที่ไม่มีอาการหรือมีอาการแต่ไม่รุนแรงอะไร ก็ต้องมีมาตรการอีกแบบหนึ่งในการรักษาหรือช่วยเหลือ ส่วนจะไปกลุ่มสุดท้ายกลุ่มทางซ้ายมือจะเป็นสีแดงใช่ไหมครับ สีแดงผมจะสื่อถึงผู้ป่วยที่มีอาการรุนแรงหรืออาจจะเป็นผู้เสียชีวิตเลยก็ได้ โดยโดยกลุ่มเนี้ยจะถูกปกคลุมด้วยถุงดำ แล้วก็มีการแปะเทปที่เขียนว่า for you โอเค ผมจะสื่อความหมายถึง ไอ้จำนวนเนี้ย เราถุงดำอ่ะมันกำลังปกปิดหรือหมกเม็ดหรือบดบังความจริงอะไรบางอย่างกับเราอยู่ ซึ่ง ที่ผมที่ผมแปะเทป for you ก็เพื่อสื่อถึงว่าการกระทำกับคำพูดอะบางทีมันก็สวนทางกันคำพูดบางทีเพื่อพูดว่า for you for you เพื่อคุณทำเพื่อคุณทำดีแล้ว แต่ความจริงอ่ะมันสวนทางการกระทำมันก็ไม่ได้เนาะโอเค แนวคิดก็มีประมาณนี้ครับ ก็ขอบคุณครับ